เนินสง่าเมืองแห้งแล้งดินเลวที่หลายคนนิยาม วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรหัวใจแกร่ง ผู้มีแนวคิดในการพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ตำบลรังงาม ให้มีความมั่นคง เข้มแข็ง ยั่งยืน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สวัสดีครับ ผมนายจักรพงศ์มานะดี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิครับ หรือในนามที่เกษตรกรรู้จักเกษตรเอ็นครับผม ครับสำหรับประวัติการศึกษาของผมนะครับ จบปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเกษตรศาสตร์สัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ สาขาส่งเสริมการเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผม สถานภาพทางครอบครัวนะครับ สมรสกับนางสาวทิติมากันชัยภูมินะครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนสตรีชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิครับมีบุตรชายหนึ่งคนอายุ4ขวบครับสำหรับประวัติการทำงานของผมนะครับ ก็คือเข้ารับราชการเป็นพนักงานราชการตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2554 นะครับครับวันที่ 23 เมษายน 2558 นะครับได้บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนะครับณสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านครับ สำหรับงานที่รับผิดชอบนะครับรับผิดชอบงานสดปชสจช Smart Farmer Young Smart Farmer นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนในการใช้สารเคมีลงนะครับทำให้สุขภาพดีขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังผลักดันให้ Young Smart Farmer นะครับไป ศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา11เดือนในปี 2559 ครับ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2560 นะครับได้ย้ายมาลงตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการณสำนักงานเกษตรอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับ โดยงานที่รับผิดชอบนะครับจะเป็นงานสพกงานแปลงใหญ่นะครับ งานวิสาหกิจชุมชนนะครับ งาน Smart Farmer และ Young Smart Farmer ครับ ครับโดยได้ส่งเสริมให้เยาวชนในอำเภอภูผาม่านนะครับ เข้าร่วมโครงการ Young Smart Farmer และนำความรู้ที่ได้นะครับ มาพัฒนาต่อยอดจนจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรนะครับ และได้คัดเลือกให้เข้าแสดงผลงานในงานเกษตรสร้างชาติปี 2563 นะครับ จนได้รับ ออเดอร์ ของผลิตภัณฑ์ครับส่งไปยังต่างประเทศจำนวนมากครับ นอกจากนี้นะครับยังขับเคลื่อนงานท่องเที่ยวเชิงเกษตร ริมห้วยสังขยวนนะครับ โดยผ่านสพกเครือข่ายนะครับทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรดีขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2563 ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และหลังจากนั้นในวันที่ 11 มกราคม 2565 ได้มาดำรงตำแหน่ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการที่สำนักงานเกษตรอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิครับ ครับ พอย้ายมาอยู่อำเภอเนินสง่านะครับ งานที่รับผิดชอบนะครับ ก็จะเป็นงานของกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร เช่นนะครับ งาน Young Smart Farmer Smart Farmer งานวิสาหกิจชุมชนนะครับ งานตลาดเกษตรกรนะครับ งานอาสาสมัครเกษตรกรนะครับ เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ยังรับผิดชอบตำบลลังงามนะครับ งานในตำบลลังงามก็จะมีงานขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ งานระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ งานสปกเครือข่ายนะครับ งานวิสาหกิจชุมชนในตำบลนะครับ งานสดปช สจช ในตำบลลังงามครับ ครับ ด้านงานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะครับกับผมก็ได้เข้ามาส่งเสริม กลุ่มวิสาหกิจชุมชน น้ำตาลปึกโบราณลังงามนะครับ ก็ได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษากลุ่มนะครับ กลุ่มนี้นะครับแปรรูปผลิตภัณฑ์จากอ้อยในพื้นที่นะครับ เป็นการสร้างมูลค่าอ้อยให้เพิ่มสูงขึ้นนะครับแทนที่จะขายเป็นอ้อยสดอย่างเดียวนะครับ ก็ทำเป็นน้ำตาลปึกโบราณนะครับ แต่กลุ่มนี้นะครับยัง ปัญหาของกลุ่มก็คือขาด บรรจุภัณฑ์ที่เป็นทันสมัยนะครับ เป็นรูปแบบใหม่นะครับ คือกลุ่มนี้คือปกติเขาจะใส่ถุงขายเลยนะครับทำให้บรรจุภัณฑ์ไม่น่าดึงดูดใจนะครับ ผมมองในถึงปัญหานี้นะครับก็ได้ร่วมมือกับทางสำนักงานเกษตรอำเภอเนินสง่าร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมินะครับ ร่วมสนับสนุนออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้กลุ่มนี้ใหม่ นะครับ เป็นทันสมัยขึ้นเป็นกล่องนะครับทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มรายได้ให้กลุ่มเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ
คือทางหัวหน้าเกษตรน่ะ ก็มาอบรมให้ชาวบ้าน หรือว่ากลุ่มของฉันน่ะได้มีความรู้แล้วก็มี หลักการทำมาหากินเนาะมีวิชามีอาชีพ ที่เป็นหลักแหล่ง คือ ถ้าทำน้ำตาลปึก ทำเสร็จแล้วก็ ให้มีบรรจุภัณฑ์ที่สวยๆแบบทันสมัยขายได้ขายดีแล้วก็มีกำไรกว่าเก่า ขายดีกว่าเก่าแล้วก็งามทันสมัย เมื่อก่อนใส่ถุงยางเดี๋ยวนี้มีบรรจุภัณฑ์อย่างสวยเลย
การดำเนินงาน Young Smart Farmer ในอำเภอเนินสง่าของเรานะครับ ก็คือในอำเภอเนินสง่านะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ จะมีอายุ สูงอายุมากแล้วแก่ชราแล้วนะครับ ก็เลยเล็งเห็นถึงความสำคัญของ การพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ในอำเภอเนินสง่าของเรานะครับ คือ กับผมนะครับ ได้เข้าไปดำเนินการก็คือ ให้ความสำคัญกับ Young Smart Farmer นะครับ เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยให้มี ความคิด วิเคราะห์สามารถนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดด้านการเกษตร ตัวอย่าง Young Smart Farmer ของอำเภอเนินสง่าที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะมี น้องอ้อยนะครับ พรหมเนตรรักชัยภูมินะครับ ก็สามารถที่จะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ หัวไวใจสู้นะครับ พัฒนานำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้นะครับ แล้วก็เป็นแปลงเรียนรู้ของอำเภอเนินสง่านะครับ เพื่อที่จะให้ Young Smart Farmer หรือเกษตรกรที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ให้เกิดความยั่งยืน แล้วก็สามารถพัฒนาบ้านเกิดให้ เจริญ ครับนอกจากนี้นะครับเรายังได้ผลักดันเกษตรกรรุ่นใหม่ของเรานะครับ ไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราก็ได้คัดเลือกนะครับ คือน้องเศรษฐิปุ้ยนอกนะครับ ได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นจำนวน 11 เดือนนะครับ แล้วหลังจากนั้นกลับมานะครับนำเทคโนโลยีนวัตกรรมการเกษตรของประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาพัฒนามาปรับใช้ในบ้านเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็ทำให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นในพื้นที่ของอำเภอเนินสง่าและ จังหวัดชัยภูมิต่อไปครับสำหรับการดำเนินงาน โครงการสพกนะครับ ก็คือสพกเครือข่ายของตำบลละงามครับก็จะมี2จุดนะครับ จุดแรกก็คือจุดอยู่หมู่4ละงามนะครับ ก็จะเป็นสพกเกี่ยวกับการเรียนรู้ด้านผักนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออยู่หมู่3นะครับ เป็นสพกเกี่ยวกับไรนาส่วนผสมนะครับ โดยในส่วนของการดำเนินงานนะครับ เราก็จะได้ไปส่งเสริมให้ความรู้แล้วก็ติดตามเยี่ยมเยียนแปลง เกษตรกรนะครับ เจ้าของสพกเครือข่ายครับ เพื่อที่จะ ให้เขาไปส่งเสริมหรือเป็นจุดต้นแบบให้เกษตรกรในพื้นที่นะครับ ได้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันในสพกเครือข่ายนะครับ
ตอนนี้ที่สวนก็ปลูก ข้าวโพดปลูกอะไรปลูกผักเป็นเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะแล้วก็ทำอาหารปลอดภัยด้วยค่ะ ทำพืชปลอดภัยเพราะว่าส่งขายด้วย แล้วก็ทางเกษตรอำเภอเนินสง่าทางเกษตรตำบล ก็มาช่วยส่งเสริมเรื่ององค์ความรู้ส่งเสริมด้านสารชีวพันธุ์ เช่นไตรโคเดอร์มา หลายๆอย่างอะค่ะ
ครับ สำหรับ งานการส่งเสริมแปลงใหญ่นะครับ ของตำบลละงามนะครับ ก็จะมี2กลุ่มนะครับ คืออ้อยละงามกับ แปลงใหญ่มันสำปะหลังละงามนะครับ เราได้มีการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับโรคใบด่างมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็มีการจัดทำแปลงท่อนพันธุ์สะอาดนะครับ โดยเราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัด นะครับ พันธุ์อิทธิ1 2 3นะครับ เราก็ได้มีการจัดทำแปลงสาธิตขึ้นนะครับ เพื่อเป็นจุดเรียนรู้ให้เกษตรกร และเป็นจุดขยายผล แปลงพันธุ์ต้านทานโรคครับผม
ครับก็ เกี่ยวกับโรคนะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอเนินสง่าเพิ่นก็ได้มาสนับสนุน นะครับ หรือ มาอบรมนะครับ เกี่ยวกับโรคใบด่าง นะครับมันใบด่างนะครับ วิธี ป้องกันนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นถ้าพบนะครับในแปลง นะครับเขาก็คงจะถอน
ในงานลดการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรนะครับ เราได้ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกร ในตำบลละงามนะครับ โดยเราได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลละงามนะครับ บูรณาการกันนะครับ ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้เกษตรกรในพื้นที่ และนำ เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมา ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลละงาม ได้บูรณาการร่วมกับเกษตรอำเภอ ให้ความรู้แก่เกษตรกร ด้านการส่งเสริมอาชีพ ลดการเผาในพื้นที่การเกษตรของประชาชน
สรปทรังงามเผาไหมไม่เผาเผาไหมไม่เผา ครับสำหรับงานขึ้นทะเบียนเกษตรกรในตำบลรังงามนะครับ จะเน้นความถูกต้องความรวดเร็ว แล้วก็ความแม่นยำนะครับ คือการทำงานของเราต้องวางแผนการทำงานนะครับครั้งก่อนที่จะลงงานเราต้องประชุม ทางผู้นำนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านอกมนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกคนให้รับทราบถึงกฎกติกานะครับ ที่เราจะทำนะครับ อธิบายหลักเกณฑ์ให้ชัดเจน ครับในส่วนของการขับเคลื่อนงานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลลังงามนะครับ เราได้มีการถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกร ในเรื่องการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ การสุ่มตรวจ ดินชุดตรวจดินเบื้องต้นนะครับ แล้วก็มีการ ให้เกษตรกรผสมปุ๋ยใช้เองนะครับ เพื่อที่จะ ลดต้นทุนในการผลิตนะครับ
เกษตรอำเภอเนินสง่าค่ะ ตอนนี้เขามาพาเฮ็ด ปลูกผัก แล้วก็ พาเฮ็ดปุ๋ยชีวภาพน้ำหมัก แล้วก็เฮ็ดพวก ไตรโคโดมาสิได้ลดต้นทุน สารเคมีลงค่ะ แล้วก็ได้มาซอยหลายอย่าง มาทำวิธี ปลูกผักแบบใดจังใดนำนะจ้าเฮ็ดคือกะดีค่ะ เขามาซอยเหลือเขามาดูแลชุมชนของบ้านบุฝาย
หลักการปฏิบัติตนของผมนะครับครองตนครองคนครองงานนะครับครองตนก็คือการเป็นแบบอย่างที่ดีปฏิบัติตนที่ดีนะครับ มีศีลธรรมจริยธรรมนะครับ คุณธรรมและมีจรรยาบรรณของราชการนะครับ และยึดหลักการดำเนินชีวิตด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆในวัยเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่าต้นกล้าจะเจริญในอนาคตต้องมีแบบอย่างที่ดีให้เขานะครับ ส่วนการ ครองคนนะครับ การครองคนก็คือ มีความนอบน้อมถ่อมตนนะครับ สามารถ ประสานงานติดต่อประสานงานกับหน่วยงานอื่น หรือแม้กระทั่งติดต่อกับเพื่อนร่วมงานด้วยกันเองมีสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่าง กว้างขวางนะครับ ไม่ปิดกั้นความคิดของคนอื่นนะครับครับ ส่วนการครองงานนะครับ ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจไม่ว่าจะได้รับมอบหมายหรือไม่ได้รับมอบหมายนะครับ ให้ทำงานด้วยความเต็มใจเต็มที่นะครับ มีความภาคเพียรนะครับ มีการพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอนะครับ ให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมต่อไปนะครับ
การได้เห็นรอยยิ้มของเกษตรกร ได้เห็นคุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น ก็เป็นความสุขใจของพวกเรานักวิชาการส่งเสริมการเกษตร
การเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ไม่ใช่เป็นเพียงแค่งานนะครับ แต่เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างอนาคตให้กับชุมชนที่ยั่งยืน ในทุกวันที่ผมก้าวเดินออกไปทำงาน ได้เห็นเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง เจริญเติบโตในทุกแปลง ได้เห็นรอยยิ้มแห่งความสุขของพ่อพี่น้องเกษตรกรไทย ได้เห็นฝันของพวกเขาเป็นจริง ผมก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาให้ดีขึ้น รู้สึกว่าทุกหยาดเหงื่อแรงกายที่ทุ่มเทในกับการทำงานมันคุ้มค่า นะครับ ถึงแม้จะมีอุปสรรคในการทำงานบ้าง แต่ผมขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อ เกษตรกร เพื่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยั่งยืน เพื่อสร้างอนาคตให้กับการเกษตร และส่งต่อความภาคภูมิใจไปสู่รุ่นต่อรุ่นครับ
น้องจักรพงศ์มานะดีนะคะ เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้ดี แล้วก็น้องจะเป็นคนที่บริการเกษตรกรได้ดีมากๆค่ะ มีความเป็นกันเอง แล้วก็ เกษตรกรที่ผ่านมาเกษตรกรนะคะ ประทับใจน้อง แล้วก็ในงานที่รับผิดชอบนะคะ น้องรับผิดชอบในเรื่องของวิสาหกิจชุมชน ในเรื่อง วิสาหกิจชุมชนน้องก็ Young Smart Farmer อย่างนี้ค่ะ น้องก็ไปให้คำแนะนำกับ น้องๆ Young Smart ได้ดีมากๆ ในการรวมกลุ่มของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และการ แปรรูปการอะไรค่ะน้องสามารถทำได้ดีมากๆ แล้วก็การบริการงานที่อยู่ในตำบล ในการขึ้นทะเบียนหรือการบริการทั่วไปน้องก็ ดี แล้วก็การทำงานร่วมกับทีมงานน้องๆในสำนักงานน้องก็ปฏิบัติตัวได้ดี แล้วก็เป็นข้าราชการที่ดีแหละค่ะ น้องเขา ทำตัวเป็น smart การในเรื่องของการแต่งตัวการปฏิบัติในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของข้าราชการก็น้องมาทำงานมาอะไรนี่ก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมากๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นข้าราชการที่ ดีเด่นของสำนักงานเกษตรอำเภอเนินสง่าคนหนึ่งละค่ะ ในเรื่องของการปฏิบัติงานค่ะ
น้องเอ็มนะครับจักรพงศ์มานะดีนะครับ ก็เป็นผู้ที่มีความสามารถ ในงานส่งเสริมด้านการเกษตรนะครับ ก็สามารถทำงานได้อย่าง ไหลลื่นนะครับ สามารถทำงานงานวิชาการงานพื้นที่นะครับ งานชุมชนนะครับ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับประสบการณ์ของน้องเอ็มก็สามารถช่วยให้เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็น้องๆในทีมงาน เราสามารถทำงานในพื้นที่ได้อย่างไหลลื่นนะครับ มีการเชื่อมโยง กลุ่มเกษตรกร เกษตรกรผู้นำนะครับ ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องที่นะครับ ที่จะสามารถพัฒนางานส่งเสริมในพื้นที่ของพวกเราได้นะครับ โดยเฉพาะงานกลุ่มวิสาหกิจต่างๆ กลุ่มชุมชน กลุ่มแปลงใหญ่พื้นที่นะครับ การปลูกพืชมูลค่าสูงก็น้องก็สามารถทำ กิจกรรมนะครับในพื้นที่ได้ดีนะครับ เป็นการรวบรวมข้อมูล เป็นงานวิชาการ แล้วก็ส่งข้อมูลจาก หน่วยเหนือคือหน่วยวิชาการลงพื้นที่ได้ดีครับ ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จครับผม
ครับผม พี่เอ็นสำหรับผมนะครับผมก็เป็นทั้งรุ่นพี่ที่ดีนะครับผมแล้วก็เป็นแบบอย่างของนักส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ที่ดีนะครับสอนเทคนิคต่างๆให้กับผมไม่ว่าจะเป็นด้านการเข้าหาชุมชนด้านการปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับเรื่องสำคัญต่างๆด้านการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกการ ดูศัตรูพืชนะครับหรือเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับด้านงานเกษตรครับซึ่งผมเองนะครับมาบรรจุได้ตอนเจอกับพี่เขาพอดีเลยครับพี่เขาก็จะสอนงานต่างๆให้ผมปฏิบัติงานจน มีความชำนาญมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวพี่เอ็นเองนะครับเขาก็มีความ รับผิดชอบสูงนะครับผมทำงานเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับแล้วก็มีความยึดมั่นในความถูกต้องและก็กฎระเบียบต่างๆของภาครัฐนะครับเขาก็จะให้คำแนะนำกับผมตลอดเวลาผมทำงานเขามีความรู้มากๆเนื่องจากว่าเขามีประสบการณ์สูงนะครับผมเขาก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำงานด้านราชการต่างๆที่ผมอาจจะไม่เคยทำเขาก็จะมีคำแนะนำที่ดีแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องตามระเบียบของราชการนะครับผมแล้วก็อีกสำคัญเลยคือเขาเป็นพี่ที่พึ่งพาได้มากๆครับไม่ว่าผมจะมีปัญหาอะไรนะครับผมก็เข้าไปปรึกษาพี่เขาได้ตลอดคือผมน่ะ อาจจะยังทำงานไม่ค่อยเก่งนะครับก็ได้พี่เขานี่แหละช่วยได้หลายๆงานเลยนะครับ
ค่ะสำหรับพี่เอ็นนะคะพี่เอ็นก็เป็นพี่ที่ดีนะคะเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะในการส่งเสริมการเกษตร ที่สามารถเชื่อมโยงต่างๆได้แล้วก็สามารถทำให้เรานำสิ่งดีๆเหล่านั้นนะคะมาปรับใช้ในการทำงานของเราได้ด้วยค่ะ